สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Dinosaur World นะครับ ยี่ห้อ SY 6 ขวบขึ้นไป รหัสคือ SY 1500A นะครับ อันนี้เป็นตัวแรก ตัวที่สองผมรีวิวไปแล้วนั่นก็คือ Blue นะครับ Blue ผมรีวิวไปแล้ว นี่มี 12 ชิ้น แต่ไม่แน่ใจว่า 12 ชิ้นจริงหรือเปล่า บอกว่าไม่น่าใช่นะ แล้วก็นี่ด้านหน้านะครับ ด้านข้าง แล้วนี่ก็ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านล่าง ไม่เหมาะกับเด็ก3 ขวบนะครับ วิธีไม่ให้กล่องยับคือทำอย่างนี้ ถามว่าทำไมผมต้องเก็บกล่องเอาไว้ เพราะว่าซื้อมาแพงก็ต้องเก็บ ยกเว้นถุงพลาสติก เราจะเจอกันแบบนี้ ผมฉีกไปครั้งที่แล้วคือ กระจุยนะครับ แต่ไม่รู้ว่านี้ครั้งนี้จะกระจุยหรือเปล่า กระเด็นดิ ต้องค่อยๆ ไม่ต้องค่อยๆ นี่ก็จะได้มาเป็นแบบนี้แป๊บนึงนะครับ อันนี้ชื่ออะไรนะบิ๊กวันเหรอครับ ไม่ต้องใช้กรรไกรอะฉีกไปเลยบิ๊กวันหรือว่าโหบิ๊กวันเพิ่งได้มาใหม่ๆ แล้วก็บิ๊กวันไม่ได้ลงสีไอ้นี่มานะครับ ก็เดี๋ยวผมลงเนาะนี่นะครับ ตัวที่เรียกบูเข้าป่าไปหรือเปล่า ที่พี่เอลบอก ตอนนี้ผมบ้าเลโก้ไดโนเสาร์ก็เลยข้างนี่นะครับ หน้าตาก็ขอบตาดำนี่นะครับ หางก็เป็นยางเหมือนเดิมในตระกูลเลโก้ไดโนเสาร์ยกเว้นของ YG นี่ก็ขยับปากได้ หัว แขน ขา หาง แต่หมุนไม่ได้ ก็ทั้งหมดมีแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อ้าว